ครับสวัสดีครับ ผมกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่เก้าแล้วครับ มาต่อนกนี่อยู่ครับ เคยมาจากเรือวางนี่ สภาพ เอา กล่องอีสานมาครับ น้องไม้ครับมาฝึกคือเก่าหมู่นี่ <laughs> เอามาลุ้นมาติดตามมึงนะกันครับอาจารย์เป็นจังได ปะ มันสีสวย <laughs> เรียบร้อยครับ ข้าวเดียว กล่องอีสาน มา เขามาสองตัวครับที่แรกเขามารวมต้นใหญ่ เขามาแล้วก็มาคู่ใส่กัน แต่ว่าบ่ได้คู่ใส่นกต่อเลยครับนกปลาคู่ใส่กัน <laughs> มา แล้วก็ไล่กันออกไล่กันออกก็กลับเขามา กลับเขามากัน เรียบร้อย ถือมองมันดุมันนั่นนี่มันก็ถือไว้ครับ แต่ว่าทางบุญมันคู่สนั่นอยู่ กันคาดว่าสิสิสิยับไปอยู่ครับ เป็นทางเข้าไปทางบุญ สิไปอยู่ ยังหลายอยู่ฟังเสียง ฮะ ตัวนี้ก็เป็นเสียงกลางไปไงอยู่แล้วครับ มีสีขัดๆอยู่ มันเป็นต้นใหญ่กับต้นน้อยมันมาเข้าต้นใหญ่พุ่นครับ มันมาเข้าต้นใหญ่ซะก่อน ฮะเอาตัวมันลงมาเบิ่งครับ เป็นจังได จวดอยู่บ่ ตัวงามบ่ มีลีลายังดอกคันเขามาคันตัวมันสิถือ ปั๊บปั๊บกันมันถือโหลด คันตัวสิบ่ถือนี่เอาลงไป จะคู่จะเรียก จะขัดจะหนุน บ่มีถือคันตัวสิบ่ถือ เอา งามอยู่เว้ย เอา ไปเบิ่งอยู่รถพุ่นละครับ ไป เก็บตัวมันอยู่รถพุ่นละ โอ้ยยังต้องผุนยังเสียวๆอยู่ เสียไปเบิ่งอยู่ นกพ่วมสิ เอาสิคือครับช่วงนี้ ช่วงเขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วไหม กัด พอมีเวลาอยู่ครับช่วงนี้ ส่งงาน โซฟาสองชุดว่างหัน กะ รอ งานกัด มีสั่งมาแล้วล่ะแต่ว่า ลูกค้าบ่ทันโอนมาจำมาบ่ทันเฮ็ด <laughs> สั่งมาอยู่ บ่ได้ ต้องให้ ได้เงินมาจำซะก่อนจังสิเฮ็ด <laughs> เป็นจังซั่น <laughs> เอา ถูมันออกมาชม มันเป็นจังใด เป็นจังใดเป็นจังใด เดี๋ยวเก็บไม้ก่อน เก็บไม้ก่อนอ่ะใส่กระเป๋าไว้นี้ ใส่กระเป๋าเสือไว้นี่ซะก่อน เบิ่งโตมัน โอ้แข้งบักใหญ่ นกตัวบักใหญ่แข้งบักใหญ่ มาไม่แต่ขี่รถผ่านครับ ไม้นี่ บ่ได้จอดจักเถื่อ ก็ ไล่ก็ถือว่า ไล่ทีไล่ยังดีอยู่ครับ นกหัวยาวๆ โจดโหลด จักแม่นจักกุก เอ้า กล่องอีสาน เก่า สายมัน เจ้าเสือดาวขนลนครับช่วงนี้บ่ได้ออก ให้ขนเพิ่นขึ้นดีๆก่อน ขนเป็นหลอดกากซากเสือดาวนี่ทายขน คันทายได้คือทายเบิด แต่ว่ากองอีสานนี่ทายอยู่ครับแต่ว่าเพิ่น เพิ่นสิทายแซมเรื่อยๆนะ มันมันมันก็เรียนได้ตลอดปี จังว่า อาจจะบ่ได้เห็นคลิปเสือดาวครับช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นทายขน ให้เพิ่นขนเต็มๆดีๆก่อนครับจัง ตัวใหญ่ครับนก ตัวใหญ่แข้งใหญ่ แข้งพันล่ำครับ เหมือน เอ้า มาแต่จังได้หั่น โอ้ย อีหยังนั่น อีหยังพี่น้องว่านั่น หมู โอ้ย คือมีหมูนั่น นั่น มาแต่จังได้หั่น มันสิบ่กัดคนบ่ล่ะบาด เฮ้อ ว้า โอ้ย <laughs> นั่น หมูทงหมูทงมอนหมูป่า <laughs> ได้นกคนหยานเมื่อลานี่ ไป ไปทางพุ่นนี่ลาไป ไปไป เออพุ่นไปหากินน้ำแม่ไป หลังนี้เองเทียงทางๆหมูทงหมูทง พูน <laughs> หมู ที่เป็นหมูเขาเจ้าเลี้ยง ไปใช่ละคุณ จะปล่อย ฮะ ง่ายไหมครับ พุ่นละสิง่ายออกไปทางพุ่นละ ทางมันขันเสียวๆอยู่พุ่นละ นกฝึกบ่ทันเอาขึ้นอยู่ เป็น เอา มื้อนี้เอาเทพพนมใหญ่มาครับเอาเทพพนมเก่ามา บ่บ่บ่แม่นเทพพนมโต ตัวน้ำทองใสบ่แม่นครับ เอา เก็บของครับง่ายไหม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาแล้วครับเต็มนึง กับเจ้าของอีสานคือเก่าแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ